แมนยูเก็บ 3 แต้มสำคัญ โอนาน่าและดาโลทำได้ดีขึ้น ส่วนฮอยลุนยิงอีกแล้ว แมนยูไม่แพ้ใคร 6 นัดติด
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน เมื่อคืนนี้ครับแมนยูบุกชนะแอสตันวิลล่าได้ 2-1 เป็นอีกเกมที่เก็บ 3 แต้มสำคัญมาได้ รูปเกมโดยรวมจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าวิลล่าทำได้ดีกว่าครับ และมีโอกาสเข้าทำได้ลุ้นมากกว่าทีมของเรา แต่ทีมเราเนี่ยก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ ในเรื่องของเกมรับเนี่ยต้องบอกว่าการยืนโซนอาจจะไม่ได้ดีมากนัก ที่เปิดช่องให้วิลล่าเข้าทำได้บ่อย แต่การป้องกันของเราเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ดี คนที่ต้องชมฮะคืออังเดร โอนาน่าที่วันนี้ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม บอกตามตรงว่าถ้าไม่นับประตูที่เสียทำดีทุกจังหวะ และประตูที่เสียเนี่ยมันก็ยากมากที่เขาจะรับหรือเซฟได้จริงๆฮะ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ความผิดเขาเท่าไหร่นะ ก็วันนี้เขาสมควรได้รับคำชมอย่างยิ่ง ก็หวังว่าเกมนี้ครับจะเป็นอีกเกมที่เสริมสร้างความมั่นใจในตัวของเขาเอง คนอื่นๆในแนวรับเนี่ยผมอยากจะชมดาโลนะ จริงๆตั้งแต่เกมที่แล้วแหละครับ ผมมองว่าเขาสไลด์ตัดบอลได้ดีขึ้นนะ วิ่งไม่มีหมด ช่วยทั้งรุกและรับ และแสดงข้อผิดพลาดได้น้อยลง สิ่งสำคัญครับคือการเปิดบอลเขาทำได้ดีขึ้นมากๆ ไม่เปิดทิ้งเปิดขว้าง เปิดได้ลุ้นบ่อยขึ้น ก็ทำได้ดีมากๆครับ หลังจากที่บอกตามตรงนะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยชอบฮะ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้ว เขาก็เป็นอีกคนนะที่ต้องได้รับคำชมจริงๆครับในเกมนี้ โอนาน่าและดาโลเนี่ยน่าจะยังได้ลงสนามต่อเนื่องอยู่แล้วครับ อย่างที่บอกครับต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ และทำให้ดีขึ้นไปอีกครับ ส่วนแนวรับคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีนะ แม็กควายวาราน แต่ผมก็รู้สึกว่าแม็กควายเนี่ยต้องมีเขาครับตอนนี้ในทีม แล้ว การป้องกันลูกกลางอากาศเนี่ยค่อนข้างเด็ดขาดเลย ส่วนสิ่งที่น่าเสียดายครับคือลุคชอนะ เพราะเขารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวช่วงพักครึ่งนะทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออก นี่คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ คือเพราะลินเดเลิฟเนี่ยมาเล่นแบ็กซ้ายแล้วมันขัดใจทุกที ไม่ใช่เขาเล่นเกมรับไม่ดีนะครับ แต่มันต่อบอลขึ้นหน้าไม่ดีเท่าไหร่ มันขัดใจตรงนี้ เกมมันดูไม่โฟฮะ ก็หวังว่าลุคชอจะไม่เป็นไรมากแล้วกันครับ ส่วนเกมรุกครับ วันนี้กานาโชและแรดฟอร์ดเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ก็อย่างว่าครับ ตอนนี้พวกเขาสองคนก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุดจริงๆ แรดฟอร์ดเนี่ยยังไงก็ต้องพยายามเรียกฟอร์มของตัวเองต่อไปครับ ถึงแม้จะกลับมายิงได้บ้างแล้ว แต่ต้องมั่นใจมากขึ้นและตัดสินใจให้ดีมากกว่านี้ ส่วนกานาโชครับเกมนี้ปัญหาคือจังหวะจบสกอร์ไอ้จังหวะลากมาผมมองว่าดีแล้วนะมันมีลุ้นนะประมาณ 2-3 จังหวะแต่ตอนจบเนี่ยดันยิงเบายิงวืดครับมันน่าเสียดายมากๆยังไงเกมหน้าก็ต้องแก้ตัวกันใหม่ ผมเชื่อนะว่าเขาจะทำได้ดีครับ passion มีอยู่แล้วนะในตัวเจ้าหนูคนนี้แต่ต้องพยายามรักษามาตรฐานตัวเองไว้ให้ได้ด้วยนั่นเอง คนสุดท้ายในตัวรุกครับลาสมุทฮอยลุน ก็ยิงประตูต่อเนื่องอีกแล้วอยู่ถูกที่ถูกเวลาและเป็นผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมเราผมมองว่าความมั่นใจตอนนี้เขามาเต็มมากแล้วแหละมาดีมากๆจริงๆและผมมองว่าเขาจะยิงได้ต่อเนื่องในเกมต่อๆไปอย่างแน่นอน นี่ไม่อยากจะคิดนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยได้โอกาสจากเพื่อนมากกว่านี้ได้รับแอสซิสต์จากเพื่อนมากกว่านี้ โหเขาน่าจะยิงได้ไม่น้อยเลยแหละครับ คนสุดท้ายครับที่จะพูดถึงไม่ได้คือคนทำประตูชัยสกอตต์แม็กโทมิเนนี่คือสิ่งที่ผมถูกใจนะในเกมนี้ คือไม่ใช่เกมนำ 2-0 3-0 แล้วส่งเขาลงมาครับเพื่อทำให้มีช่องว่างในแดนกลางมากขึ้นโดยเปลี่ยนกับผู้เล่นในแดนกลางด้วยกันซึ่งเราจะได้เห็นกับเกมก่อนเนาะถ้าแม็กทอมลงมาก็คือจะต้องถอดแนว ไม่ได้ถอดแนวรุกออกไม่ได้ถอดแนวรับออกแต่ถอดมิดฟิลด์ด้วยกันเองก็คือตามตำแหน่งและมันทำให้เกมในแดนกลางก็คือดูยวบลงแต่เกมนี้เทนฮากเลือกเปลี่ยนเขากับแรดฟอร์ด นั่นคือสิ่งที่ผมมองว่าถูกต้องนะ ในเมื่อคุณต้องการประตูครับและแรดฟอร์ดมันฝืดอ่ะ คนนี้นี่แหละที่จะหาช่องทำประตูได้และมันเป็นแบบนั้นจริงๆเขาเหมาะกับหน้าที่แบบนี้ครับเกมที่ต้องเปิดแลกแล้วก็เกมนี้แม็กทอมทำได้จริงๆนี่แหละคือสิ่งที่ผมเคยพูดว่าเขาต้องทำหน้าที่แบบนี้และสุดท้ายทีมเราก็ชนะได้ เกมต่อไปครับสัปดาห์หน้าเจอลูตันไม่ใช่งานยากแต่ก็ไม่ได้ง่ายสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทีมเราเก็บชัยชนะได้ก็คือมาตรฐานของทีมเราเองนี่แหละ เราต้องทำได้ดีต่อเนื่องครับและการเก็บชัยชนะต่อเนื่องแบบนี้มันจะทำให้โมเมนตัมของทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ก็ตอนนี้ไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับ6เกมติดเพราะฉะนั้นจงทำต่อไปฮะสู้ต่อไปเพื่อท็อป 4 และแชมป์ FA ครับ แฟนๆอย่างเราก็มารอเชียร์กันครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ